สงสัยใช่ไหมคะว่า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  หลายคนคงจะสงสัยใช่ไหมคะว่าโรงเรียนกำเนิดวิทย์ของเราแนะแนวการศึกษาต่ออย่างไร สามารถมาหาคำตอบได้ในงาน KVIS Open House 2024 วันที่ 17 และ 18 สิงหาคมนี้
หลากหลายคำถามที่ทุกคนอาจจะสงสัยกันไม่ว่าจะเป็น
เรียนต่อที่ไหนดี
ไปเรียนต่อต่างประเทศได้ไหม
ขอทุนได้หรือเปล่า
พวกเราได้รวบรวมคำตอบเอาไว้แล้วที่ The Fifth Wonder Soar Like Eagles พุ่งทะยานไปข้างหน้าด้วยคำปรึกษาและการแนะแนวภายใน Wonder นี้ทุกคนจะได้เห็นกระบวนการการทำงาน และการให้คำปรึกษาตลอดระยะเวลา 3 ปีของการเป็นนักเรียนกำเนิดวิทย์
เสมือนลูกนกในรังน้อยที่ได้รับการบ่มเพาะเป็นอย่างดีเพื่อบินทะยานสู่โลกกว้าง อย่าง Soar Like Eagles
เราจะรออยู่ที่ห้อง 232 แล้วพบกันนะคะ
เราจะรออยู่ที่ห้อง 232 แล้วพบกันนะคะ